มันต้องชิดเนี่ยมันจะตกเนี่ยแล้วพี่ลองขยับแค่นี้เห็นนะ
ใช่
เห็นนะมันขยับได้
อืม
เห็นนะบอกขยับได้ปุ๊บเวลาชิ่งมันเวลาลูกมันโดนมันก็จะตึ้ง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 มันไม่ส่งครับ
มันไม่ส่ง เนี่ยรู้เลยเนี่ย
ไอเนี่ยชิ่งมันม้มมันก็เล่นๆไปเดี๋ยวก็ต่อไปก็กระโดดอะไรอย่างเงี้ย ก็ทำทีเดียวเลยครับให้จบเดียว
พี่เอกว่าไง
ก็ทำทีเดียววันจันทร์เสร็จวันจันทร์
ครับวันจันทร์
วันจันทร์มาทำใช่ไหมวันจันทร์เปิด
ใช่ วันผมต้องเอาไปเปลี่ยนไม้ขาวก่อนแล้ววันจันทร์ก็ค่อยมา
เอาอะไรไปเอาชิ่งไปเอาไปแต่ชิ่ง
เอาแต่ชิ่งไปครับ เพราะไม่งั้นไม่ได้เพราะว่า
ไม่เป็นไรก็เอาชิ่งไปตรงนี้ก็เล่นไพ่แทน
เปลี่ยนยางชิ่งนะครับผมแต่พอดีมาเจองานช้างครับผมแกะชิ่งดู สังเกตตั้งแต่ที่แรกแล้วว่าชิ่งทำไมคว่ำทีนี้เราก็เลยแกะชิ่งดูก่อนสรุปก็คือไม้ขาวหลวมนะครับนี่หนูดูยังไม้ขาว ถ่ายยัง นี่ครับแกะตัวอย่างให้ลูกค้าดู ลูกค้าก็โอเคนะครับซ่อมเพราะว่าเปลี่ยนยางไปก็ไม่ได้ 100% นะครับผมเราก็เลยแนะนำให้ลูกค้านี่เห็นไหมมันได้อ้านะ ไม้ขาวหลวมครับ เปลี่ยนไม้ขาวครับจบที่สุดครับผมแล้วก็ได้เสถียร 100% ลูกค้าจะให้มาเปลี่ยนยางนอตเทิล ก็โอเคตามนี้นะครับผม